สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ace Combat เจ็ด ท้องฟ้าไม่รู้นะครับ Skies Unknown part ที่ สี่ แล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษทีนะที่ไม่ค่อยได้เล่น Ace Combat ติดต่อกันเท่าไหร่เอามา part ที่ สี่ เริ่มเลย
Here he comes.
มาแล้วสินะ
Mihai's looking worse.
มิไฮดูแย่มากๆ
Thank God he has his granddaughters here to help him out.
ขอบคุณพระเจ้าที่เขามีหลานๆช่วยดูแล
They're sisters, fifteen and ten.
พวกเธอเป็นพี่น้องกัน อายุ สิบห้า และ สิบ ขวบ
Engaging the enemy in combat so we could use his physiological data to improve the drones
เราใช้ ข้อมูลการบินสู้กับ ศัตรูของเขา เพื่อนำมาพัฒนาโดรน
had always taken a toll on Mihai's body.
แต่นั่นทำให้ร่างกายของ เขาได้รับผลกระทบไปด้วย
But today, he was really showing his age.
เขาน่ะแก่แล้ว
The drones we based on his data were being taken down at a faster rate now compared to when the war began.
และพอโดรนที่ได้เขาเป็น ต้นแบบถูกยิงตกเร็ว กว่ารุ่นก่อน
When Mihai found that out, he insisted on flying to the front lines to see it for himself.
เขาจึงตัดสิน ใจไปแนวหน้า เพื่อดูด้วยตาตัวเอง
Sometimes he could be so stubborn.
บางครั้งเขาก็เหมือนกับตาแก่หัวรั้น
His age wasn't the only thing affecting his health.
อายุ ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ส่งผล กับสุขภาพของ
Over the years, flying at high altitudes for prolonged stretches of time
เขา มันหลายปีแล้วที่เขาบิน อยู่ในความสูงเป็นเวลานาน
had ravaged and poisoned his body.
ๆและนั่นก็คือสิ่งที่บั่นทอนสุขภาพ ของเขาอย่างมาก
But he was a man of grit.
แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็น ชายที่แกร่งมาก
Today, after twenty-eight years,
วันนี้เป็น ครั้งแรกในรอบ
he saw combat again.
ยี่สิบแปดปีที่เขาได้กลับไปสู้อีกครั้ง
If his flight suit still wasn't good enough to protect him,
ถ้าเขาไม่มีชุดนักบิน นั่นคอยช่วยแล้วก็
can't imagine how many G's he hit today during the battle.
นึกไม่ออกเลย ว่าเขาจะต้อง รับแรงจีไปมากขนาดไหนในวันนี้
As a pilot, he exceeds all our expectations.
ในฐานะ นักบิน เขาทำได้ดีกับความคาดหมาย มาก
It's going to take a bit more tweaking before our drones can match his skill.
ฉันจะไปปรับปรุงโดรนอีกหน่อย ตอนนี้พวกมันยังเทียบเขาไม่ได้ ไอ้มิไฮคนเนี้ยมันน่าจะเป็นคนที่ยิงบราวนี่ตกนะครับ
How penal is this penal unit, you ask?
ดูจากเครื่อง บินสีส้มนั่น แล้ว ถามว่าคุก นี้มันแย่ขนาดไหนน่ะเหรอ
This place is a shithole.
ที่นี่เนี่ยมันคือบ่อขี้ชัดๆถ้าคุณเอา
If you took the stink of all the corruption in the world, then corralled it all in one place,
เรื่องเหม็นเน่า ทั้งหมดบนโลกนี้ มารวม กันได้ในที่เดียว
that would give you a pretty good idea of what the air smells like around here.
มันก็คือที่นี่ นั่นแหละ
We got all kinds of critters, too.
ที่นี่เรามีคนอยู่ทุกแบบ
Everything from flea-ridden guards,
ทั้งผู้คุมบ้าอำนาจ
rabid dogs, and a mechanic doing the stretch for life.
นักโทษกระหายเลือด และก็ช่างเครื่อง บินตลอดชีวิตอย่างฉัน
I can't forget the rats. Yeah, we got those.
อ้อเกือบ ลืมไป มีหนูอยู่ด้วยนะ
And some pilots who got their wings clipped, too.
แล้วก็มีพวกนักบินที่โดนเด็ดปีกไปแล้ว
One's a great pilot, but a lousy thief.
คนหนึ่งเนี่ยเป็นยอด นักบินฝีมือดีเลย แต่ว่าเป็น
One's a gambler with no luck.
โจรที่แย่อีกคนนึง ก็เป็นนักพนันนะนะแต่ดันไม่มีโชค
And one's an anarchist with no balls.
อีกคนนึงก็เป็นขบฏ ใจไม่ถึง
Their job here was to rev the engines on the fake runways.
งาน ของพวกเขาก็คือคอยสตาร์ทเครื่องยนต์ ของเครื่องบินบนรันเวย์ปลอมนี่
The idea was for Elusia's spy satellite to pick up the heat sig.
ไอเดียนี้ก็คือต้องการให้ดาวเทียมสอดแนม ของอิลูเซียเนี่ย
Even though there weren't any real fighters here,
จับความร้อนได้
it looked like it on their infrared.
พวกมันจะได้คิดว่าเป็นเครื่องบินจริงๆยังไงล่ะ
I bet you're wondering, if Erusea lost the war, how come they still have a spy satellite?
ฉันว่าคุณต้อง สงสัย แน่ว่าทำไมอิลู เซียที่แพ้สงครามครั้งก่อนถึงยังมีดาวเทียมสอดแนม ล่ะ
Because someone over there was smart enough to train a bunch of computer nerds to hack into half of Elusia's satellites.
เพราะพวกมันเนี่ยเก่ง มากเลย ที่ฝึกให้พวกเนิร์ดบ้าคอมเนี่ย มาแฮกดาวเทียมครึ่ง หนึ่งของโอเซียได้เลย
That's how come.
Every now and again, I'd try to bust out.
แล้วก็อีกครั้ง นะ ฉันพยายามจะหนีออก จากที่นี่
Every single time, those damn dogs would drag me right back.
แต่ก็ หนีไม่รอดไอ้หมาพวกนั้นเหมือนเดิม แล้วมันก็พาฉันกลับมา ขังอีก
When I was in my cell, I'd hear this voice coming from the guards' room.
แต่ตอนที่ฉันอยู่ใน คุก ฉันก็ได้ยินเสียงออกมาจากห้องผู้คุม
It was the Erusian princess rallying her people on the Erusian national broadcast.
มันเป็นเสียงของ เจ้าหญิงแห่งอีลูเซีย ที่กำลังปลุกใจชาวอีลูเซียอยู่
All us prisoners had become big fans of hers.
ตอนนี้นักโทษที่นี่ก็กลายเป็นแฟนคลับของเธอเรียบร้อยแล้วนะ
You want to hear something funny? The guards were big fans too.
และอยากได้ยิน เรื่องตลกไหมล่ะ แม้แต่ผู้ คุมโอเซียเนี่ยก็เป็นแฟน
I swear to God, every time she was on the air, they'd turn up the volume on the radio and sit there listening.
คลับของเธอเหมือนกัน สาบานได้ เลยว่าทุกครั้งเนี่ยที่เธอออกอากาศ พวกเขาจะเร่งเสียงวิทยุ ขึ้นแล้วก็นั่ง
I could see how someone like her could win the hearts and minds of soldiers and workers alike.
ฟัง ฉันเข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงได้ใจ เหล่าทหารและผู้ใช้แรงงาน
When the princess said something, you could tell she meant every word.
เวลาที่เธอ พูดนะ ทุกๆคำพูดของเธอเนี่ยมันดู จริงใจมากๆและช่วงหลังเนี่ยเธอก็เริ่มพูด
Lately, she'd been having more fun with her speeches, and
สนุกขึ้นมากด้วย
that made her seem even more charming.
และนั่นก็ทำให้เธอดูมี เสน่ห์ ขึ้นอีก
You could say her charm was like a virus.
แต่เสน่ห์ของเธอเนี่ยมันเป็นเหมือนกับไวรัส
Whenever she'd point out stuff that was wrong with Osea,
และเมื่อเธอพูดถึงเรื่องแย่ๆของโอเซีย
the prisoners in here went nuts.
นักโทษในที่นี้ก็เห็นด้วยกับเธอ
Hell, if anyone knew how messed up Osea was, it was the prisoners.
ก็แน่ละ นักโทษทุกคนที่ถูกโอเซียจับก็ต้องรู้ถึงความไร้กาจ ของโอเซียดี
They'd shout,
พวกเขาตะโกนเผาโอเซียซะ
"Burn Osea down." No way am I just gonna sit here and rot away in this hellhole.
ไม่มีทางที่ฉันจะ ยอมเน่าตายอยู่ในนี้
Dark blue.
ท้องฟ้าน้ำเงินเข้ม
Instead of building fake-ass planes to trick Erusia,
แทนที่ฉันจะ มานั่งสร้างเครื่องบินปลอมเพื่อ หลอกอีลูเซีย
I'm gonna build one that'll really take off.
ฉันก็เลยสร้างของจริงมาซะ เลย
You can count on that.
รอดูให้ดีเถอะ mission ที่สี่ Rescue แปลว่ากู้ภัยหรือช่วยเหลือนั่นเอง
As proved by the failure of our previous strategy, the Arsenal Birds have bolstered the enemy's anti-air network.
หลักฐาน จากความล้มเหลวก่อนหน้า นี้ ยืนยันแล้วว่า Arsenal Bird ตกอยู่ในมือของฝ่ายศัตรู
This will be difficult to overcome.
และนี่ก็ทำให้สถานการณ์แย่ลง
However, we still need to get swiftly to the space elevator no matter what it takes.
ยังไงก็ตาม เราต้องยึดลิฟต์อวกาศกลับคืนให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร
Someone there is counting on us.
และมีอีกคนหนึ่งที่รอเราอยู่
The hero of the Circum-Pacific War and the man who spearheaded the construction of the space elevator.
วีรบุรุษสงครามแปซิฟิก ที่เป็นคนนำการ สร้างลิฟต์อวกาศนี้
Osea's former president, Mister Harling.
อดีตประธานาธิบดีโอเซีย คุณฮา ริง
Mister Harling was inspecting the elevator when the war broke out.
คุณฮาริง ได้เข้าไปตรวจงานในลิฟต์อวกาศพอดี
He's been classified as missing since the elevator was taken over by the Erusian forces.
เขาถูกระบุ ว่าหายสาบสูญ หลังจาก ที่อิลูเซียใช้กำลังเข้ายึดลิฟต์นั่น
However, according to the latest intel, a military officer accompanying Mister Harling hid him inside the facility.
อย่างไร ก็ตามข้อมูล ล่าสุดได้บอกว่า มีนาย ทหารได้คุ้มกันคุณฮาริงให้ไปซ่อนตัวอยู่ในลิฟต์
Both are waiting for a chance to escape.
ทั้งสองคนรอ โอกาสที่จะหนีออกมา
Enemy anti-air radar network has been set up around the space elevator.
ศัตรูได้ติดตั้งเรดาร์ต่อต้าน อากาศยานไว้รอบๆลิฟต์
It's likely a large squadron will be detected.
เพราะงั้นการเข้าไปเป็นกลุ่มใหญ่จะถูกตรวจพบได้ง่าย
We will send a single aircraft through the network and send in a rescue team soon after.
เราจึงจะส่งเครื่อง บินหนึ่งลำล่วงหน้าไปก่อน แล้วค่อยส่งทีมตามเข้าไป
A number of anti-air radars have been set up around the space elevator.
ถึงแม้ว่า เรดาร์จะอยู่รอบลิฟต์ แต่หน่วย recon ของ เราเจอช่องโหว่
However, our reconnaissance suggests the network is weakest along the southeastern coast of Selatapura, so we can elude the enemy's observation.
อยู่บริเวณชายฝั่งใต้ ของซิ ลา ทพูล่า เราน่าจะลอบเข้าทางนั้นได้
There are a lot of rain clouds this time
และตอนนี้เป็นช่วงฤดูฝนทำให้มีเมฆมาก
Flying through the clouds will enable us to stay hidden from their radar.
ถ้าบินผ่าน เข้าไปในกลุ่มเมฆ ก็ทำให้ เราอาจจะหลบเรดาร์ของศัตรูได้
If you happen To be detected by their radar,
แต่ถ้าคุณ ถูกเรดาร์ตรวจพบเมื่อไหร่
we will be forced to abort the mission.
เราก็จำเป็นที่จะต้องยุติภารกิจนี้
The lone pilot who will head up this strategy is you, Trigger.
คนที่ทำหน้าที่ บินเดี่ยวในภารกิจนี้ก็คือ คุณไง ทริกเกอร์ อ่า
After you bust through,
กู
secure the rescue craft's landing zone by taking out the anti-air weapons.
แล้วเมื่อคุณ ผ่านเข้าไปก็ช่วยจัดการปืนต่อต้านอากาศยานแถวๆนั้นให้หมด
Golem and others will arrive shortly for support.
และหน่วยกอลัมกับหน่วยช่วยเหลือจะตามไปสมทบ ทันที
Provide escort for Mister Harling's craft after rendezvous.
และหลังจากนั้นเราจะมีปฏิบัติภารกิจ คุ้มกันคุณฮาร์ลิง
Good luck out there, everyone.
ขอให้โชคดีทุกคน เอาละฮะ ก็หลังจาก cutscene แล้วก็ brief ภารกิจเมื่อกี้นะครับทำให้เราได้รู้ว่าที่แน่ๆคือ Arsenal Bird นะครับ เป็นของพวกมันแล้วนะครับอิลูเซียได้เอายึดไปแล้ว อ่า น่าจะด้วยการแฮ็กหรือว่าอะไรก็ว่าไป แล้วก็เจ้าหญิง เจ้าหญิงของฝั่งอิลูเซียน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะครับ พูดจาให้กำลังใจทหารเหมือนเป็นศูนย์รวมใจอะไรประมาณนี้นะครับ แม้แต่ คนคุกหรือว่าผู้คุมในโอเซียเองก็ยังยังชื่นชอบไปทางเจ้าหญิงของอิลูเซียเฉยเลย เอาแต่คนคุกไม่แปลกแล้วแหละ เพราะคนคุกมันโดนโอเซียนจับอะนะ มีอีกคนนึงนะครับ เอ่อ เป็นซูสามสิบใช่ไหม ปีกสีส้ม ที่ภารกิจที่แล้วยิงบราวนี่ตกนะครับ cutscene ตอนแรกเนี่ย ก็มีคนแก่ old man นะ ทหารแก่เออทหารเก่านะฮะขับไอ้เครื่องปีกสีส้มลำนั้นลงมาผมว่าคงเป็นคนนั่นแหละที่ยิงบราวนี่ตก ดูเหมือนจะเป็นตำนานนักบินของอิลูเซียเลย แล้วก็มีเหมือนคนหนึ่งที่พูดจาเหมือนเป็นคนพัฒนาโดรนนะครับ ที่ดูเหมือนว่าจะพยายามออกแบบโดรนนะครับให้เก่งเท่ากับคนแก่คนนั้นนะครับ ซึ่งคนแก่คนนั้นเนี่ยสภาพร่างกายเหมือนจะไม่ค่อยไหวแล้ว แต่ว่าเลยต้องมีโดรนที่แบบว่าจะเอามาแทนให้ได้ เออ ถ้าอิลูเซียถ้าศัตรูทำสำเร็จเนี่ยเราก็ น่าจะลำบากนะ ถ้ามีไอไอไอโดรนแบบนั้นอะหลายคนนะฮะ ทีนี้ภารกิจดีกว่า พูดถึงภารกิจไปที่ลิฟต์อวกาศนะครับ ไปช่วยอดีตประธานาธิบดีโอเซียนะครับ ก็คือฮาริง แล้วให้เราไปซะด้วยนะ ให้เราไปเหมือนแบบไปเครื่องบินลอบเร้นเหรอ เออ แปลกจังเลยนะครับ เอ่อ เป้าหมายตรงนี้ที่มันเขียนไว้นะฮะ มันบอกว่า eliminate เอ่อ ground target ใช่ไหม ground ที จี ที เนี่ย สิบห้า อัน เนี่ย ground เนี่ยรอบๆ แต่ผมว่ายังไงก็ต้องมีเครื่องบินมา ผมจะเลือกเครื่องบิน ที่ support ภารกิจภาคพื้นดินด้วยแล้วกัน จากครั้งที่แล้วนะครับที่มีผู้ชมนะครับบอกให้ผมเล่นเล่นเครื่องบินรัสเซียนะครับก็ใช้มิกยี่สิบเก้าไปนะครับขอเสริมข้อมูลนิดนึงนะครับว่ามิกยี่สิบเก้าเนี่ยเป็นเครื่องบินที่ยูเครนนะครับใช้ในการรบในปัจจุบันกับรัสเซียด้วยนะครับอ่ะแล้วพอมาถึงใน part นี้นะครับก็มีผู้ชมนะครับหลังไมค์มาบอกว่า อยากให้เล่นเครื่องบินที่ไม่ใช่ค่ายของสหรัฐอเมริกากับรัสเซียบ้างนะครับที่แบบฉีกไปเลยนะครับไม่ใช่สองค่ายนี้ ผมก็เลยไปฟาร์มมานะครับก็ไปฟาร์มเงินซื้อเครื่องบินมา ก็เลยไปซื้อเจ้ามิราจสองพันนี่นะครับโดยเจ้ามิราจสองพันเนี่ยเป็นเครื่องบินขับไล่นะครับเครื่องยนต์เดี่ยวนะครับสัญชาติฝรั่งเศส ออกปฏิบัติการครั้งแรกในวันที่ สิบ สิงหาคมปี หนึ่ง เก้าเจ็ดแปด นะครับ โดยกองทัพฝรั่งเศสเนี่ยต้องการที่จะเอามาใช้แทนมิราจสามและมิราจห้านะครับ แล้วก็ส่งมอบในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ปัจจุบันนี้นะครับประเทศที่ใช้งานมิราจสองพัน อยู่ก็คือบราซิลนะครับ บราซิลนี่ปลดประจำการไปแล้วในปี สองพันสิบสาม นะครับ เคยใช้อยู่นะครับ แล้วก็มีปัจจุบันก็คืออียิปต์ ฝรั่งเศส กรีซ อินเดีย เปรู กาตาร์ ไต้หวัน และ ยู เอ อี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยผู้สร้างนะครับก็คือบริษัทดัสโซเบเกลนะครับของฝรั่งเศสเอ่อออกเสียงผิดขออภัยนะฮะ เป็นประเภทเครื่องบินรบอเนกประสงค์นะครับที่นั่งเดี่ยวก็คือ multirole นั่นเองนะครับ ทิ้งระเบิดได้อะไรได้หลาย ๆ อย่างได้นะฮะ คล้าย ๆ แบบ เอฟ สามสิบห้า เอฟ สิบแปด อะไรอย่างนี้ อัตราความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง ถึง สองจุดสาม มัคนะครับที่ระยะความสูง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร แล้วก็อัตราเร่งนะครับจาก ศูนย์ ถึง สอง มัคเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ นาที รัศมีทำการรบ เจ็ดร้อย กิโลเมตร ใครมีข้อมูลเสริมเติมแต่งยังไงก็รบกวนคอมเมนต์เป็นความรู้ให้เพื่อนๆได้นะครับผม
Entering operation area. Imposing radio silence.
เข้าพื้นที่ ภารกิจ งดใช้วิทยุสื่อสาร
We'll radio you, but you are not permitted to make contact.
เราจะติดต่อหานาย เองแต่นายห้ามติดต่อกลับมา น่าจะการโดนดักฟังอะไรอย่างงี้
If you're spotted, the mission is over.
ถ้านาย โดนเจอภารกิจจบทันที
Stay out of enemy radar.
อยู่ให้ห่างจากเรดาร์ศัตรูไว้
Use of weaponry is also strictly forbidden.
เราต้องบินหลบเรดาร์ว่ะ
Okay, you're heading up the Harling Rescue Mission.
โอ้โห แดงเถือก
The success of this mission depends on you.
ภารกิจนี้จะสำเร็จไหมก็ขึ้น อยู่กับนายแล้วแหละ
Good luck.
โชคดี cockpit ของมิราจสองพันนะครับ ทำได้ดีมากเหมือนมากนะครับ นี่ สวยๆครับมิราจสองพัน เป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างลำเล็กนะฮะหนึ่งเครื่องยนต์ด้วย
Careful of ice formation in the clouds.
ระวังน้ำแข็งเกาะเครื่องด้วย อ่ะ
H two, you're icing up.
นี่ไงน้ำแข็งเกาะแล้วฮะ เดี๋ยวต้องฝ่าเมฆไป ก่อนที่มันจะทำเครื่องตก อ่าโอเครอด
Entering clouds.
ต้องค่อยๆเลาะไป โอ้โห เฮ้ย อ้า ยากเหมือนกันนะเนี่ย มันแคบนะฮะ
Trigger, you're a third of the way to the rendezvous point.
ทริกเกอร์ในมาหนึ่งในสาม ของจุดนัดพบแล้ว
Good job.
ดีมากเลยแต่ให้พยายามโฟกัสไว้นะ
Stay focused.
ไร <laughs> เกือบไป <laughs> นี่นี่หลบเรดาร์ได้แล้วหลบคนได้ไหมเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่บินใกล้ๆตึกมันต้องมีคนเห็นแหละ เอ๊ะถ้าอย่างนี้เราใช้เครื่อง stealth แทนจะดีกว่าไหม มันจะหลบเรดาร์ได้ปะถ้าเป็นเครื่อง stealth อะ เอฟ ยี่สิบสอง เนี่ยมาได้ปะแต่ไม่มีตังค์ว่ะ <laughs> ยังฟาร์มไม่พอ เอฟ ยี่สิบสอง โคตรแพงเลยเกมนี้ อ่าเมื่อกี้วิทยุศัตรูครับมันบอกว่าทุกอย่างปกติดีนะฮะ มันไม่เห็นเรานะตอนนี้ยังไม่เห็นเรา
Trigger, you got two directions you can take up here.
ทริกเกอร์ตอน นี้นายมีสองทางเลือก
Just go with your gut. Don't worry,
เชิญเลือกได้ ตามสะดวกเลย
we're watching over you.
เราก็ไม่ต้องห่วงนะเราจับตาดูนายอยู่ อ๋อมันมีทางที่เสี่ยงน้อยก็เสี่ยงมากดูนะฮะ มันจะมีแบบแคบๆกับกว้างๆนะฮะเฮ้ยผมไปทางแคบดีกว่าเลือกทางลัดเว้ย จัดไป High Risk High Return อืม
Making good progress, Trigger.
เหมือน ลมมันพัดนะเนี่ย
Currently halfway to your rendezvous point.
นายทำได้ดีนี่ทิกเกอร์ตอนนี้นายมาครึ่งทางแล้ว
Look, I'm not gonna lie. It's just gonna be you and your radar out there.
ฟังนะ ฉันจะไม่โกหก สิ่งที่นายจะพึ่งได้ก็คือตัวนาย
Just know you've got a bunch of people pulling for you.
เองกับเรดาร์รู้ไว้นะพวกเรากำลังเชียร์นายอยู่
And I'm one of them.
รวมถึงฉันด้วย
You're three-fourths of the way.
นายมาสามในสี่
Been a long flight, but you're nearly home.
แล้วเป็นเที่ยว บินที่ยาวนานแต่เป้าหมายอยู่ไม่ไกล
Harling is still the president in my eyes.
ฮาร์ลิงยังคงเป็นประธานาธิบดีอยู่สำหรับฉัน
He ended the war, built the space elevator, and launched a spaceship from it.
เขาจบ สงครามสร้างลิฟต์ อวกาศ แล้วก็ใช้มันเนี่ยปล่อยยานอวกาศอีกทีนึงเขาทำอะไรสำเร็จ
Despite his success, he remained a humble hero.
ตลอด แต่ถึงอย่างนั้นเขายังเป็นฮีโร่ผู้ถ่อมตัว
I'll do my best to save him.
ฉันจะทำให้ดีที่สุด เพื่อ ช่วยเขา
Lend me a hand, Trigger.
นายต้องช่วยฉันนะทริกเกอร์ คือเรียกได้ว่าโคตรอวยนะฮะ ถ้าแผนช่วยอดีตประธานาธิบดีฮาร์ลิงพังนะผมว่า กำลังใจฝั่งโอเซียนี่แม่ง
Rendezvous point dead ahead.
ดูไม่จืดอะ
Hang in there.
<laughs> ถ้าทุกคนก็สรรเสริญเยินยออวยขนาดนี้นะ แต่ฝั่งโอเซียมันมีดีอย่างหนึ่งไงคือมันมีเรานะมันมีทริกเกอร์อยู่ เออรอดแล้วแหละผมว่า เฮ้ย เฮ้ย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  มันลมมันพัดครับลมมันพัดโอ้เข้าไปตีดๆเลยเมื่อกี้ ลมมันพัดเข้าไปในเขตเรดาร์ของฝั่งนู้นนะครับของศัตรู เนี่ยลมมันพัดลมแรง
Trigger, the first stage of the mission is clear.
ทริกเกอร์ ภารกิจแรกเคลียร์แล้ว
Don't celebrate yet. The real fight's about to get started.
แต่อย่าเพิ่งฉลองนะ ของจริงเนี่ยมันต่อจากนี้ต่างหาก ลมพัดประคองเครื่องยากนะครับ เครื่องสั่นเลย
Radio silence is now lifted. The auxiliary craft will be arriving shortly.
อนุญาตให้ใช้ วิทยุได้ ทีมช่วยเหลือกำลังเข้าไป
Destroy the anti-air around the space elevator.
ทำลาย ปืนต่อต้านอากาศยานให้หมด
We're securing Sea Goblin's landing zone.
เราจะเปิดทาง ให้หน่วยซีกอปปินนำเครื่องลงจอด เอาแหละ weapon free ผมจะใช้ missile ภาคพื้นดินที่ผมเอามานะฮะ เฮ้ยแซมมันเห็นแล้วแหละ
Missile inbound! Missile inbound!
ล็อกแล้ว กูก็ล็อกมึงเหมือนกัน ล่วงสวยงามครับเต็ม เป้า
Target destroyed.
ลบเออ เอากูไม่อยู่หรอกบอกเลย
Trigger, sorry about the wait.
ทริกเกอร์โทษทีที่ให้รอนะพวกเรามาช่วยแล้ว
Trigger jumped through the
ถึงหน่วยกากอยทริกเกอร์กระโดดเข้ากองไฟไปแล้วทีนี้ก็ถึงตาเราบ้างรับทราบ ถึงหน่วยกากอยโฟกัสเข้าไว้พวกนายรู้หน้าที่ดีอยู่แล้ว
All aircraft, eliminate the enemy before they can respond.
เครื่องบินทุก ลำจัดการศัตรูก่อนที่มันจะตั้งตัวได้
Mage two, target destroyed.
กำลังเสริม มาค่อยดีหน่อยแม่งปล่อยให้บินเดี่ยวอยู่ตั้งนาน
Half of the SAM sites are down.
ฐานยิง missile ศัตรูเหลือครึ่งเดียวแล้ว
Sea Goblin will arrive shortly.
หน่วย Sea Goblin กำลังจะมาถึง แล้ว
Eliminate hostile anti-air before that.
รีบจัดการปืนต่อต้านอากาศยานก่อน
The enemy has a lock on you, Mage two.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก
Bombs away.
นี่คือหน่วย Sea Goblin เรามาถึงแล้ว พื้นที่ลงจอด เคลียร์หรือยัง
Mission still in progress. Stand by.
กำลังดำเนินภารกิจพวกนายรอก่อน
Mage two, target down. Mage two, rescue team can't land until anti-air weapons are down.
Mage two ทีมช่วยเหลือลงจอด ไม่ได้จนกว่าปืนต่อต้านอากาศยานจะ ถูกทำลาย
Destroy them.
ได้เลยกูจัดให้ โอเคฮะงั้นเราต้องรีบทำลายป้อมสอยเครื่องบินมันก่อนนะครับเพราะว่า Sea Goblin จะได้มาลงจอดได้
All SAM sites down. There are still A A guns.
ยังมีปืน ต่อต้านอากาศยาน
Destroy them and secure the L Z.
อยู่ทำลายมันซะ Mirage ก็ดีนี่หว่าผมรู้สึกว่าผมเข้ามือ Mirage มากกว่ามิกยี่สิบเก้านะสำหรับผมนะ ถนัดกว่าเข้ามือกว่า
Half of the anti-air guns down.
ปืนสอยมันเหลือครึ่งเดียวแล้ว ส่วนใหญ่ผมมักจะชอบอาวุธทางฝั่งของตะวันตกมากกว่านะฝั่งนาโต้อะไรเงี้ย มันก็น่าจะเข้ามือผมมากกว่านะ แต่ว่าข้อเสียแม่งก็คือฝั่งเนี้ยมันแพง
Mage two bombs away.
<laughs> ฝั่งนาโต้มันแพงนะครับโดยเฉพาะที่มาจากอเมริกานะแพงกว่าคู่แข่งเกือบทุกอย่างครับเออไม่แน่นะผมอาจจะขับเครื่องบินฝั่งซูถนัดกว่าฝั่งมิกก็ได้นะเพราะว่าลองมิกยี่สิบเก้าแล้วไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
Target eliminated.
สมรรถนะดีนะครับแต่ว่าเหมือนแบบผมไม่ค่อยผมรู้สึกว่าการหักเลี้ยวของมันไม่ค่อยเข้ามือกับผมนะต้องลองซูบ้างถ้าเป็นฝั่งซูอาจจะ work ก็ได้บึ้มบั้มสวยๆล็อกและยิงบึ้มบั้มไปเด้
All anti-air guns destroyed.
หมดแล้วฮะ เอ เอ กันทั้งหมด destroy แล้วเดี๋ยวไอ้หน่วย
The landing zone is secure.
Sea Lion จะมาแล้ว มั้งเอ้ย Sea อะไรวะเออช่างแม่ง
Sea Goblin, you are clear to land.
Sea Goblin นี่ไงเมื่อกี้ เอ แวค อนุญาตให้ Sea Goblin ลงจอดแล้วฮะเดี๋ยวเราน่าจะต้องคุ้มกันมันต่อ
Multiple bandits over Selatapura Harbor.
มีข้าศึกจำนวนมากเหนือท่าเรือพวก
They are container-launched U A Vs.
มันคือโดรนที่ปล่อยจากตู้คอนเทนเนอร์นี่หน่วย Sea Goblin พูดกำลังเข้าไปช่วย วี ไอ พี ทั้งสองคน
Rescue craft tagged on.
หน่วยช่วยเหลือถึงแล้วเริ่มภารกิจได้
Rescue craft on the ground is defenseless.
หน่วยช่วยเหลือตอนนี้อยู่บนพื้นไร้การ ป้องกัน
Golem and Mage, destroy all hostiles.
หน่วยกอบบินกับเมจจัดการศัตรูให้หมด
It's been a long journey. You're on the home stretch.
ภารกิจอันยาวนานแต่เราใกล้จะจบแล้ว แหละ
Gargoyle will stand by near the space elevator.
หน่วยกากอยคอยคุ้มกันอยู่ที่ลิฟต์ นี่หน่วย Sea Goblin เรากำลังมุ่งหน้าไปช่วยอดีตประธานาธิบดี ไปตรงตู้คอนเทนเนอร์เลย ไอ้หน่วยช่วยเหลือก็สั่งการไปครับ เดี๋ยวผมจะบู๊โดรนเอง นี่ดีนะที่เราเอะใจนะครับ เราเอาเครื่องบิน multirole มา ถ้าเราดูภารกิจตอนแรก มันบอกว่ามีเป้าหมายแต่ภาคพื้นดิน แล้วเอาพวก close air support เอาพวก เอ สิบ มาเงี้ย โอ้โห ชิบหายเลยนะ <laughs> ผมว่าแล้ว Ace Combat แม่งต้องมีอะไรที่ไม่ใช่แค่ภาคพื้นดินอย่างเดียวอะไม่งั้นนี่ ไม่อยากจะนึกฮะ เอา เอ สิบ มาสู้โดรน เออ โดรนก็โดรนเถอะ เดี๋ยวผมหลบก่อน โดนล็อกเหมือนกัน โดนล็อกเหมือนกัน ฮะ ambush ไอหน่วยช่วยเหลือถูกซุ่มโจมตี มันกำลังเล็งเรา หลบไปหลังฮอเร็ว กูต้องรู้ไหมเนี่ย กับภาคพื้นดินมึงเนี่ย
U A Vs approaching the space elevator.
ยู เอ วีกำลังไปทางลิฟต์ หยุดพวกมันไว้ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปทางลิฟต์ครับ คือมันมีโดรนส่วนหนึ่งที่กำลังไปทางลิฟต์นะครับ ไม่ใช่แค่ภาคพื้นดินอย่างเดียวนะ โดรนมันก็ไปทางลิฟต์นะเนี่ยตอนเนี้ย เรากำลังถูกยิงกด ยิงกลับไป ไอหน่วยข้างล่างดูท่าจะไม่ดีนะ เจอประธานาธิบดีแล้ว อยู่หลังเครน คุณฮาริงรออยู่ตรงนั้นก่อนนะครับ เจคอบโดนยิง ระวังจรวด โอ้โหแม่งทำไมมันดู
Sea Goblin, all survivors, respond.
ลำบากจังเลยวะไอ้ภาคพื้นน่ะ
Is Mister Harling alive?
หน่วย Sea Goblin ได้ยินแล้วตอบด้วย คุณฮาริงยังไม่ตายใช่ไหม พวกมันเก็บฮอกับหน่วย Sierra Two ไปแล้ว ระวังนั่นระเบิดเพลิง เสียงการต่อสู้ข้างล่างนี่แบบ โคตรเดือดเลย
U A Vs moving away from the harbor toward the space elevator.
ฮะ พวกโดรนออก มาจากทางท่าเรือ และกำลังมุ่งหน้าไปที่ลิฟต์สอยมันซะ
Shoot them down.
ระวังจรวด ข้างล่างนี่ดูไม่จืด เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการบนนี้ให้ดีที่สุดครับ ข้าง ล่างมันจะได้ไม่ต้องรับ
U A Vs flying toward the space elevator.
ศึกหนักเกินไป ไม่ต้องเจอโดรนอีกเอาแค่พื้น
Mage, Golem, get them.
ดินก็ จะไม่ไหวแล้วนั่นน่ะ ถ้าเจอโดรนเข้าไปอีก นิดซวยแน่นอน
Eliminate all enemy U A Vs. Don't let up.
ทำลายโดรนให้หมด อย่าปล่อยให้ผ่านไปได้ ไล่จี้มันอยู่และยิง ร่วงไปเด นี่พันเอกจอห์นสัน มีใครได้ยินไหม ตอนนี้ผมอยู่กับท่านประธานาธิบดีฮาร์ลิง ทีมช่วยเหลือตายหมดแล้ว รวมถึงทหารที่เป็นเจ้าของวิทยุนี้ด้วย ผมจะพาคุณฮาร์ลิงออกไปจากที่นี่เอง
Same way. We'll figure something out.
ท่านครับ ผมก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังหาทางอยู่ ก็คือสรุปไอ้ที่โวยวายเมื่อกี้ หน่วยช่วยเหลือภาคพื้นนั้นตายหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นพันเอกจอห์นสันนี่แหละฮะที่อยู่กับฮาร์ลิงนะครับกำลังจะพาฮาร์ลิงออกไป เราเจอเครื่องของอีโรเซีย แล้วมันติดเครื่องอยู่ด้วย ผมได้ยินว่าคุณเคยอยู่กองทัพอากาศ พันเอก คุณขับมันได้ใช่ไหม เอาละฮะดูเหมือนว่าตอนนี้พันเอกจอห์นสันนะครับจะต้องขับเครื่องของอีลูเซียออกมานะครับ แล้วก็ช่วยฮาร์ลิงออกมา
Sign is Mother Goose one.
รหัสเรียกเครื่องของคุณฮาร์ลิงก็คือ Mother Goose One ฉันส่งข้อมูลไปให้แล้ว Mother Goose One งั้นเหรอ นี่นายคิดชื่อได้ดีแค่นี้เองเหรอ
Three remaining.
Mother Goose One ก็คือแม่ห่านหนึ่งนะฮะ เอาละงั้นผมจะเคลียร์ไอ้พวก ยู เอ วี พวกนี้ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ต้องไปกวน Mother Goose One นะครับ เพื่อความปลอดภัยของอดีตประธานาธิบดีฮาร์ลิงนะครับได้กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพ ถ้าสำเร็จนี่มันถือเป็นภารกิจที่แบบโหโคตรสุดยอดเลยนะแม่งบุกเข้ามาล้วงลูกถึง elevator อะถึงลิฟต์อะ และยังช่วยฮาร์ลิงกลับมาได้ด้วยก็คือแบบ โคตรสุดยอดนะครับถ้าผ่านไปได้อะ
Mage two, enemy has a lock on you.
นี่โดรนมันเยอะมากเลยนะผมแบบว่าโดนมันล็อกแบบว่าโดนล็อกจนชินแล้วอะโดนล็อกตลอดเวลาเลยที่ขับภารกิจนี้ <laughs> โดรนมันเยอะจัดอะ อือยิงสวนกันเลยครับ missile
All U A Vs have been splashed.
ยู เอ วี ทั้งหมดถูกทำลาย
All aircraft, former President Harling's transport is ready to take off.
ทุกหน่วยเครื่องของฮาร์ลิงกำลังจะขึ้นบินแล้ว
Mother Goose one, take off.
Mother Goose One ขึ้นบินได้ รับทราบ Mother Goose One กำลังออกบิน คุณฮาร์ลิงอยากจะขอบคุณพวกคุณทุกคนเลย
Let's wait till we're home safe.
ค่อยขอบคุณตอนที่พวกเราถึงบ้านแล้วเถอะ
Mage Squadron, Mother Goose one is heading south.
หน่วยเมช Mother Goose One กำลังไปทางใต้คุ้มกันให้
Provide support.
ด้วย
Five minutes remaining.
โอเคนะครับภารกิจอัปเดตนะครับก็น่าจะเป็นการคุ้มกันนะครับเครื่องบินของฮาร์ลิงนะครับ ตรวจพบข้าศึกในเรดาร์มาทาง
Sighting confirmed as M Q one oh one,
จุดสองสอง ศูนย์ ยืนยันเป็นโด รนเอ็ม
forerunner for Arsenal Bird.
คิว หนึ่งศูนย์หนึ่ง มันมาจาก Arsenal Bird ชิบหายแล้ว
Mage, protect Mother Goose one.
Arsenal Bird มา
Shoot down any U A Vs.
หน่วยเมชปกป้อง Mother Goose One ยิง
Golem, intercept the U A Vs.
ยู เอวีให้หมด หน่วยกอลัมสกัดโดรนพวกนั้นไว้กอลัมวันรับทราบจากการสู้กันรอบที่แล้วผมได้บทเรียนมาเยอะเลย กอลัมทูรักษาลูกขบวน รับทราบรับทราบ บางทีผมพูดว่าโดรนบ้าง ยู เอ วี บ้างคือ ยู เอ วี มันก็เป็นโดรนชนิดหนึ่งนะฮะ และข่าวร้ายตอนนี้คือ Arsenal Bird กำลังมานะครับตอนนี้ก็มันก็ส่งโดรนมาก่อนตัวมันยังมาไม่ถึงรับทราบกำลังส่ง ยู เอ วี ไปที่ฮอนั่นเอาชิบหายแล้วมันไปเล็งเป้าฮาร์ลิงนะครับ ผมจะพยายามบินใกล้ๆเครื่องของฮาร์ลิงนะครับเพราะว่า
Mother Goose one, U A V on your tail.
พวกมันเล็ง เป้าแล้วเดี๋ยวมันต้องสอยฮาร์ลิงแน่
Take evasive action.
Mother Goose One มีโดรนอยู่ข้างหลังคุณทำการหลบหลีกเดี๋ยวนี้เลยผมได้ยินคุณนะแต่ไอ้เครื่องนี้มันไม่ใช่เครื่องบินรบหรอกนะเว้ย โอ้ยโคตรเดือดเครื่องของฮาร์ลิงมันเป็นฮอขนส่งอะครับมันก็หลบหลีกอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราต้องไปช่วยฮะ ตั้งให้ เอ ไอ ใช้แผน Liberty แทนแผน Justice เมื่อกี้วิทยุศัตรูนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันแผนที่มันพูด Liberty Justice มันคือแผนอะไร
Enemy U A V down. Great job, Trigger.
กากอยวันเริ่มแผนเลยไหมครับ หน่วยกากอยยังก่อน standby ไว้ แต่ถ้าเกิดไม่มีประภาคารเออผมหมายถึงท่าเรือพวกเขาก็กลับบ้านไม่ได้นะครับ ไอเรือนั่นไม่ใช่พวกเราอยู่แล้ว ไอพวกหน่วยกากอยนี่มันพูดจากันงงๆนะครับผม หน่วยกากอยเปลี่ยนไปใช้วิทยุช่องอื่นนอกจากพูดจากันงงๆแล้วยังจะเปลี่ยนไปใช้วิทยุช่องอื่นอีกผมว่ามันปิดบังอะไรเราอยู่แน่เลยว่ะ นี่ Mother Goose One เรากำลังออกจากพื้นที่การรบแล้ว หน่วยกากอยบาเบลบาเบลบาเบล กากอยสามบาเบล รับทราบบาเบล อะไรบาเบลวะเหมือนเป็นรหัสอะไรสักอย่างนะฮะพวกกากอยมันรู้อยู่แค่พวกมันอ่ะเราไม่รู้นะฮะ อะไรอ่ะ มันยิงโดรนหรือมันยิงลิฟต์วะ เหมือนหน่วยกากอยแบบจะยิงลิฟต์เลยอ่ะ แล้วโดรนก็มาบังให้ผมงงมากเลยตอนนี้ สกายคีเปอร์นั่นมันอะไรวะเนี่ย
Gargoyle did their job.
Figured.
หน่วยกากอยทำงานของเขาอยู่ แล้วนี่ไม่คิดจะแจ้งเราก่อนเลยเหรอ หน่วย ไอ ยู เอ็น ไม่ประสานงานกันก่อนกันเหรอ
Gargoyle Squadron.
หน่วยกากอยรายงานสถานการณ์ด้วย ถึง เอช คิว เรายิงเข้าเป้าหนึ่งนัด แต่ที่เหลือพวกโดรนมันสกัดไว้ได้ ลิฟต์มีรอยนิดหน่อย แต่ไม่มากไปกว่านั้น
Roger. Continue to maintain air superiority.
รับทราบทำตามแผนต่อไป แผนหน่วยกากอยมันคืออะไรวะ เหมือนมันจะเป็นฝ่ายทำลายลิฟต์ซะเองเลยอะแล้วโดรนมาปกป้อง ไว้อะผมงงว่ะ
Colonel Johnson, respond.
มาสกุลวันถูกยิง พันเอกยังอยู่ ไหม
Mage Squadron, assess the situation.
หน่วยเมชประเมินสถานการณ์
This is Mage one. I have Mother Goose one in my sight.
นี่คือ Mage One ผมกำลังเข้าไปดู
Cabin's fine, but the cockpit's not looking so good.
ห้องโดยสารปลอดภัย แต่ห้องนักบินดูไม่ค่อยดีอะ
Colonel Johnson.
พันเอกจอห์นสัน คุณโอเคไหม ไม่ต้องห่วงผม แค่ส่งความช่วยเหลือมาก็พอ ผมขอโทษนะ ฝากคุณฮาริงด้วย ได้โปรด จอห์นสันจะตายเหรอ
Mother Goose one, respond.
มาสกุลวันตอบด้วย
Mother Goose one.
มาสกุลวัน
Skykeeper, should we continue providing cover for Mother Goose one?
สกายคี เปอร์ยังต้องการให้เรา คุ้มกันมาสกุลวันไหม
Of course.
แน่นอน
Fox two.
นี่ใครเนี่ย ตอนนี้ฮาริงขับเองเหรอ มันมีการจัดฉากอะไรกันอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย คือมันดูทะแม่งทะแม่งนะ หน่วยกากอยก็ยิงลิฟต์ เราไม่รู้เลยอะ
Mother Goose one is turning.
มาสกุลวันกำลังเลี้ยว เกิดอะไรขึ้นน่ะ
To the space elevator.
พวกเขากำลังมุ่งหน้ากลับไปที่ลิฟต์ ผมว่ามันมีลับลมคมในอะตอนเนี้ย
It's flying at a steady altitude.
พวกนั้นยังบินคงที่อยู่ มีใครขับอยู่หรือเปล่า
Mister Harling's the only one on board.
คงไม่ใช่พันเอกหรอกในนั้นเหลือแค่คุณฮาริง แล้ว
Mother Goose one,
มาสกุสวันตอบด้วย
Mister Harling, please respond.
คุณฮาริงได้โปรดตอบด้วย
Can't protect our objective if it sticks around here.
เราคุ้มกันเป้าหมายไม่ได้ ถ้าเขายังอยู่ตรง นี้
Now's not the time to freak out, fellas. We've still got a job to do, so let's do it.
ไม่ใช่เวลามา แตกตื่นนะ ตอนนี้ทำงานของเราให้เต็มที่มีสมาธิกับมัน
Keep your mind focused.
Mister Harling, we are not giving up on you.
คุณฮาริง เรายังไม่หมดหวังในตัวคุณนะ
The U A Vs are approaching Mother Goose one.
ยู เอ วีกำลังเข้าโจมตีมาสกุลวันแล้ว ไปจัดการมันซะทิกเกอร์
Take it down now, Mage Squadron.
โอเคได้เลยเดี๋ยว ผมมาจัดการเอง
One minute remaining.
เหลือแค่หนึ่งนาที ชิบหายแล้ว ต้องลุยฮะ ภารกิจนี้มันมีอะไรแปลกๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไหลตามน้ำไปก่อนแล้ว กันครับทำอะไรไม่ได้
Mother Goose one,
นี่
turn a hundred eighty degrees and exit combat airspace.
มาสกุสวัน คุณต้องกลับหลังหัน และออกจากสนามรบเดี๋ยวนี้ เหลืออีกตัวหนึ่ง
Mother Goose one.
เอ้า เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ผมยิงมันไม่ทันเหรอ
Oh my God, Mother Goose one has been shot down.
โอ้ my god มาสกุสวันโดนยิงตก missile ลูกนั้นมันมาจากไหนกันวะ Mage Two เป็นคนยิง นั่น missile โอเซีย ยิงโดนพวกเดียวกันเหรอ
Verifying the situation.
รอการยืนยันก่อน
Stop speculating.
หยุดเดาได้แล้ว
Friendly fire! I saw it!
ยิงพวกเดียวกัน ฉันเห็นกับ ตาเลย
Mother Goose one exploded in air.
มาสกุสวันระเบิดกลางอากาศไม่มีใครรอดแน่ๆ
No one could have survived.
ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะบินกลับไปปกป้องลิฟต์อวกาศนะ ไออิลูเซียนี่พวกมันฆ่าฮีโร่ของเรา
Trigger.
Mage One ทิกเกอร์เป็นคนทำหรือเปล่า
Was the closest.
ทริกเกอร์อยู่ใกล้ที่สุดนะ
U A Were crawling all over our objective.
คงเพราะมียู
I told you to keep a goddamn eye on the hatchling.
เอ วี บิน ล่อเป้าหมายมากเกิน ไป ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าจับตาดูแลไอเด็กนี่ดีๆอ่ะนี่มันเป็นความ
It must have been a mistake.
ผิดพลาดอ่ะ
Arsenal Bird is entering. All aircraft withdraw immediately.
Arsenal Bird มาถึงแล้ว ทุกเครื่องถอนกำลัง เดี๋ยวนี้ โอ้ยเหนื่อย มันหาว่าเรายิงนะฮะ ผมไม่ได้ยิงฮาริงนะ ผมยิงโดรน
Trigger, you can't fly for a while.
ทริกเกอร์ นายจะถูกสั่ง ห้ามบินชั่วคราวอ่ะ
You understand?
เข้าใจใช่ไหมว่าทำไม คือภารกิจนี้มันแปลกประหลาดมากครับ ทั้งหน่วยกากอยที่อยู่ดีๆก็มายิงลิฟต์โดยที่เราไม่รู้เรื่องเลยนะครับ มันมันตั้งใจยิงลิฟต์แน่ๆแหละถ้าทางแล้วก็โดรนก็ไปป้องกันลิฟต์ไว้นะครับ เอาตัวเองไปไปบังลิฟต์เพื่อไม่ให้ลิฟต์โดนทำลาย หรือว่าโอเซียเห็นทีว่ายึดลิฟต์คืนมาไม่ได้
The operation to rescue former President Harling has failed.
ก็เลยทำลายทิ้งดี กว่า ปฏิบัติการช่วยเหลืออดีต ประธานาธิบดีฮาร์ลิงล้มเหลว
Sadly, there is no hope he survived.
น่าเศร้าที่ ไม่มีความหวังที่เขาจะรอดเลย
Trigger, you are suspected of assassinating the former president.
ทริกเกอร์ ตอนนี้ นายเป็นผู้ต้องสงสัยว่าสังหารอดีต
There will be an inquiry.
ประธานาธิบดี
There will most probably be a court-martial.
นายจะต้องโดนสอบสวน และจะต้องขึ้นศาลทหาร มันไม่น่าใช่นะ และอีกข้อสังเกตหนึ่งนะ ภารกิจเนี้ยเราไม่ได้ยินเสียงมิสเตอร์ฮาร์ลิงเลยนะเว้ย เราได้ยินแต่เสียงไอ้ Colonel ไอ้ผู้พันนั่นน่ะ ที่บอกที่อ้างว่าอยู่กับฮาร์ลิงแล้วก็ขับฮอไป หรือว่าฮาร์ลิงอาจจะไม่ได้อยู่ในฮอเครื่องนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้ยินเสียงฮาร์ลิงเลย เดี๋ยวดูกันไปครับว่ามันยังไง มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วตอนนี้